นเราเกิดมาบนพื้นฐานที่ต่างกันบางคนมีต้นทุนเงินทองทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่สร้างให้มามากมายแต่บางคนก็ต้นทุนติดลบเกิดมาเป็นหนี้ก็เลยต้องทำงานใช้หนี้ตั้งแต่ตัวเล็กๆจะกินจะนอนก็กระเบียดกระเสียนไปทุกอย่างแต่อย่ามัวไปคิดถึงเรื่องบุญเก่ากรรมเก่าอะไรกันอยู่เลยน่าจะขวนขวายพัฒนาชีวิตเราให้ดีขึ้น จัดสมดุลของชีวิตให้มีความสุขตามต้นทุนที่เรามีถ้าพัฒนาให้เติบโตมีมากขึ้นก็ลุยทำเต็มกำลังความสามารถทะเลาะกับพ่อแม่ดีแย่ที่สุดทะเลาะกับลูกเป็นทุกข์ที่สุดทะเลาะกับเพื่อนบา้านรำคาญที่สุดทะเลาะกับผู้ร่วมงานพุงซ่าที่สุดทะเลาะกับลูกน้องมัวหมองที่สุด รอบก,กับผู้ฟังคับปัญชาปะทะอ